สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงนะคะวันนี้ 21 มิถุนายนเนาะก็เป็นวันที่ทางสถานทูตไทยในประเทศเมียนมาจัดงาน Thai Festival เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะปีที่แล้วเนี่ยจัดที่ห้างแล้วก็มีดารานักร้องไทยมาด้วยห้างแตกเลยนะคะส่วนปีนี้เนี่ยจัดที่โนโวเทลค่ะก็จะมีบูธขายของขายอาหารไทยต่างๆสินค้าไทยต่างๆแล้วก็จะมีการจัดการแข่งขันให้ชาวเมียนมาเนี่ยเข้ามาร้องเพลงไทยด้วยบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมนี้เลยค่ะ อันนี้นี่ก็มาถึงแล้วนะคะแฟนๆมารอกันเยอะมากเลยนี่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูฝนตกอยู่นะแต่แฟนๆก็มารอกันเยอะมากเลยนะคะ โอ้ <laughs> โอ้เยอะมากเลย โอ้น่ารักมากเลย <laughs> เนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะแต่แฟนๆมารอน้องๆเขาเยอะมาก อันนี้เรามาถึงที่โนโวเทลแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ambulance ก็มีนะเตรียมพร้อมเลย โอเค ค่ะ โอ้โหปีที่แล้วนี่ห้างแตกนะปีนี้นี่โรงแรมแตกแน่นอนนะคะ โอ้ คือเขาจะมีฟอร์มให้กรอกแล้วก็เข้าไปข้างในได้เนาะแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ฟอร์มเนาะเพราะว่าห้องบอลลูนในโรงแรมมันก็มีจำกัดเหมือนกันนะฮะคนเยอะมากเลย โอ้ย ညီမလေးတာကฟอร์มอองนาล่ะฟอร์มญาติล่ะ อ๋อ မဟုတ်ညီမတော့ฟอร์ม อ๋อฟอร์มမရရင်ဒီမှာတန်းစီ อ๋อตีနေတန်းစီ อ๋อမရရင်ဒီမှာပဲဆောင်ရမှာပေါ့နော်อ๋อကျေးဇူးပါ อันนี้คือไม่ได้ฟอร์มนะก็คือกรอกฟอร์มไม่ทันแล้วก็ไม่ได้ฟอร์มนะคะก็จะรออยู่ตรงนี้แล้วก็จะให้เข้าทางประตูนี้ส่วนคนที่ได้ฟอร์มอันนี้คือถามน้องๆเขานะส่วนคนที่ได้ฟอร์มก็คือ เขาจะให้ต่อแถวแล้วก็เข้าไปทางนี้ <laughs> ฟอร์มมายาผู้ล่ะ ฟอร์มมายาผู้เป็นนายีกเตลาสร้างเลย คุณอามาลาจาตาลาอ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มารอกันเยอะมากขนาดฝนตกนะนี่ ขนาดฝนตกนะคะ
ကျွန်တော်တို့ပေးဝင်ပါပါနော်ပေးဝင်ပါခဏလေးဒီဘက်ကလေ
ฟอร์มมายาบูล่ะ ฟอร์มมายาบู
ဒီပေါက်ကဒီဖေလေး
อ๋อ ไม่ได้ฟอร์มนะก็ต้องมารอตรงนี้นะคะ
ဟိုပြုံနေလို့ပါနော်ကျွန်တော်ပေးဝင်ပါမယ်
อันนี้ก็ไม่ได้ฟอร์มเหมือนกันนะ
ခဏလေးစောင့်နေနော်ခဏလေးစောင့်နေနော်
ไปถามน้องๆหลายคนนะคะว่ามากันตั้งแต่กี่โมงนะโอ้มีหลายคนเลยที่มารอตั้งแต่6โมงเช้าค่ะตอนนี้เที่ยงแล้วก็คือบางคนยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยมีแค่ขนมปังชิ้นหนึ่งที่ใส่ติดกระเป๋ามาเนาะนี่ก็ถามว่าทำไมไม่ไปกินข้าวก่อนเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาอยู่แถวหน้าแล้วถ้าเกิดเขาออกไปกินข้าวแล้วเขากลับมาเนี่ยเหมือนเขาจะต้องต่อแถวข้างหลังอะ่ะแต่ถ้าเขาอยู่ข้างหน้าก็คือถ้าสมมติคนที่กรอกฟอร์มแล้วได้เข้าห้องบอลลูนแต่ว่าเขาไม่มาแล้วที่นั่งมันว่างเขาก็อาจจะได้สิทธิ์แบบเขาก็คิดเนาะเผื่อจะได้สิทธิ์ที่จะเข้าไปในห้องบอลลูนนั่งดูศิลปินด้วยอย่างเงี้ยค่ะโอ้บางคนนี่นะลางานมาด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นวันเสาร์แต่บางบริษัทก็ยังทำงานอยู่นั่นเองค่ะนี่ก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะคะก็มีบูธขายของต่างๆเยอะเลยค่ะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกันบ้างค่ะตินปอตีทางล่ะ ตินปอตีทาง ม่วงตีทางนะ ม่วงตีในตินปอตีในยอดอะ ก็มีหลายๆร้านมากนะคะที่มาลงบูธเนาะเป็นของครัวไทยบ้างเอ้ยเป็นอเมซอนชาตรามือ CP อะไรก็มีครบเลยนะคะตอนแรกว่าจะซื้อชาตรามือนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปที่ฮอลล์แล้วเนาะซึ่งอาหารเนี่ยเอาเข้าไปข้างในไม่ได้เนาะก็เลยเดี๋ยวออกมาค่อยมาซื้อดีกว่าข้างในก็มีป้ายให้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ ปีนี้ไม่มี เขาเรียกอะไรอะ stand-in <laughs> stand อะไรที่เป็นรูปของศิลปินเนาะไม่มีให้ถ่ายรูปด้วยเมื่อปีที่แล้วมีค่ะ มาเจอพี่น้องไกด์
VIP โดนเชิญตลอดเอาไหมไลค์แอนด์แชร์แล้วก็เอาของขวัญไปเลยค่ะ ที่เมียนมาหรือว่าที่เมียนมา like and share อย่างเดียวได้ของขวัญนะ
ในงานก็เจอพี่ๆน้องๆไกด์หลายคนมากเลยนะคะที่มาเป็นล่ามเนาะแล้วน้องคิมนี่คือแบบโอ้ขายของเก่งมากเลยค่ะ
ถ้าเป็นคนพม่าที่แบบมีความตั้งใจแบบ
ค่ะ
ไปทำงานหรือไปแบบไปอยู่ยาวๆอ่ะ
ค่ะ
ใช้ซิม True dtac
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
เรามี call center อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครบค่ะ
ใช่แบบที่พูดภาษา
ค่ะ
พม่าแบบว่า24 ชั่วโมงบริการ
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ที่น้องถ่าย
YouTube ค่ะ ค่ะ
ดูแลรักษาคนพม่า
นี่ค่ะ
ถ่ายบล็อกให้หน่อย
<laughs> อพญาไทยค่ะ ไปได้กางเกงช้างสีแดงของทรูมา1ตัวค่ะโอ้พิมรี่พายน้ำพริกพิมรี่พายก็มานะคะก็อาหารนี่ทุเรียนก็มีด้วยนะคะแก้วมังกรอะไรต่างๆเนาะเยอะเลยค่ะก็ใกล้จะบ่ายโมงแล้วค่ะเขาให้เข้าในฮอลล์ไม่เกินบ่ายโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวอาหารของกินนี่พรุ่งนี้ค่อยมาเช้าๆมาเร็วๆแล้วก็ค่อยมาดูดีกว่าค่ะตอนเดินไปกำลังจะไปที่ฮอลล์เนี่ยก็เจอดาราพม่านะคะอลินยองค่ะ เขากำลังจะไปดูที่บูธขายของต่างๆนะคะออล่ามาเชียวสูงมากเลยเนาะก็มีพี่ๆนักข่าวแล้วก็แฟนคลับของเขาเดินตามหลังเขาเยอะเลยค่ะเดี๋ยวนี้จะไปดูที่ห้องบอลลูนก่อนค่ะก่อนที่จะเข้าห้องบอลลูนนะคะพนักงานเขาก็จะเช็คก่อนนะคะว่ามีสายรัดข้อมือไหมอย่างเงี้ยเนาะถ้าไม่มีเขาก็จะไม่ให้เข้าค่ะเนื่องจากว่าคนที่ไม่ทันกรอกฟอร์มเนาะเขาก็ได้เข้ามาดูในงานบูธขายของต่างๆแล้วบางคนอาจจะเนียนๆแล้วก็แบบเข้ามาอย่างนี้ก็มีเนาะเพราะว่าที่นั่งมันมีจำกัดอะค่ะนิ้วว่านิ้วมาเร็วแล้วนะคะบ่ายโมงเนาะแต่ในฮอนี่พอเข้ามานี่เต็มหมดเลยค่ะเข้ามาเร็วกว่านี้อีกค่ะ
เอกราชเป็นของตัวเองนะครับ เท่านี้ครับแล้วก็เตรียมน้อมเกล้า
สวัสดีค่ะ ของนี้เขาบอกว่าแถวนี้ อ๋อทางโน้นอ๋อค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน เจอที่นั่งแล้วนะคะก็ขอบพระคุณทางสถานทูตไทยในประเทศเมียนมาแล้วก็คุณยอดยิ่งมากเลยค่ะ
3, 2, 1. Thai Festival 2025 RTA ဖွင့်လှစ်ကြောင်းကြေညာအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
ตอนที่น้องๆศิลปินไทยขึ้นมาร้องเพลงนี่เสียงกรี๊ดนี่ลั่นห้องฮอเลยค่ะก็เพลงอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูที่ไลฟ์สดของช่อง T-Pop Star Challenge ได้เนาะช่องนี้นี่ไม่มีนะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะไปดูที่ช่อง T-Pop Star Challenge ได้เลยค่ะเสียงกรี๊ดนี่ดังมากเลยค่ะโอ้แก้วหูนี่เกือบจะแตกแล้วอ่ะคนเยอะมากจริงๆนะคะอันนี้ต้องขอบคุณสถานทูตไทยในประเทศเมียนมาท่านทูตมงคลด้วยนะคะที่จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นปีที่2แล้วทำให้เราได้เห็นอีกด้านหนึ่งที่คนเมียนมานิยมชมชอบชื่นชอบและรักศิลปินไทยขนาดไหนแล้วก็ชื่นชอบอาหารของกินไทยขนาดไหนมันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างประเทศที่น่ารักมากเลยค่ะพอเพลงพี่หนุ่มกะลาขึ้นมานะคะนี่ร้องได้ทุกเพลงเลยค่ะเดาอายุได้เลยนะคะ พองานจบแล้วนี่ก็รีบออกมาเลยเพราะนี่มีเรียนหนังสือต่อนะคะนี่ออกมาแล้วนี่ตกใจค่ะเจอกองทัพแฟนคลับของน้องๆศิลปินไทยที่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะรอข้างนอกตั้งแต่6 โมงเช้าเลยนะคะน้องอีกคนนี่น่ารักมากเลยค่ะแม่มาส่งค่ะแบบมาส่งให้มารอดูศิลปินที่ตนเองชื่นชอบอ่ะเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงตนเองสมัยก่อนเลยค่ะนี่ก็เคยชอบแล้วก็รักมากเลยก็คือวง GD Big Bang นะคะเคยไปนั่งรอที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อไปรอรับ GD อ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตจำได้แม่นเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะหลังจากที่จบ วันที่1แล้วนะคะแฟนคลับน้องๆเขามากันเยอะมากเลยพรุ่งนี้นี่จะมีอีกคู่หนึ่งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ เยอะมากเลย
วันนี้ก็ลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ